ดีครับวันนี้มาพบกับโจนาโจนะครับในช่อง JoJoe Official เนาะตอนนี้ก็แบบ ตี 5:45ทุกคนก็เดี๋ยว วันนี้เราจะไปฝึกงานกันที่จังหวัดสกลนครนะครับไปกับน้องๆเนาะสาขาผู้ใหญ่ผู้สูงอายุ นะครับป่ะเร็วเดี๋ยวเรามาเจอกันเนาะแบบ ตื่นเช้ามาแต่เต็มไปด้วยความสุขครับทุกคนเต็มไปด้วยความสุขและความสนุกที่จะเกิดขึ้นนะครับหลังจากนี้เนาะ ก็เดี๋ยวเรารอเพื่อนๆนะครับก็เดี๋ยวเรา จะพาไปดูว่าที่สกลนครที่เราไปฝึกงานเป็นยังไงนะครับวันนี้ก็จะเป็นลุคแบบ พื้นเมืองนิดนึงนะครับป่ะโอเคเดี๋ยวเจอกันครับคือก่อนเราจะไปเนาะเราก็จะแบบ ต้องกินกาแฟกันแหละทุกคนเพราะแบบมันเช้ามากแต่ว่ามันก็เต็มไปด้วยความแบบ ความสนุกเนาะที่จะเกิดขึ้นแล้วก็ประโยชน์ต่างๆที่จะได้นะครับก็ นั่นแหละเนาะก็เดี๋ยวแวะกิน อะไรตอนเช้าว่าเดี๋ยวเรา boarding time ตอน 6:30 นะครับเนาะโอเคเจอกันครับ โอเคครับตอนนี้เรามาถึงหน้า gate แล้ว นะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบ เพื่อนๆเนาะที่แบบ จะเดินทางไปด้วยกันนะครับน้องดาวมา น้องดาวเนาะแล้วก็ สายไหมนะครับแล้วก็พี่ปอเอกนะครับแล้วก็น้องโน้ตเนาะ โอเคครับ โอเค ก็ตอนเช้ามากเลยนะทุกคน ก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่สกลนครนะครับ เย้ทุกคนก็เดี๋ยวเราไปขึ้นเครื่องกันนะครับก็ทำการ เช็คมาหมดแล้วเนาะก็จะเป็น boarding time ใช่อะดูบรรยากาศเนาะเพื่อนๆก็กำลังแบบ เข้าไป บนเครื่อง นะครับก็จะเต็มไปด้วยความสุขความสนุกครับของการฝึก เนาะ ใช่แล้วทุกคน เป็นช่วงเวลาของดีๆเนาะของการฝึกเราก็มีความสุข นะครับฝาก ตอนนี้เราอยู่บนเครื่องแล้วนะครับทุกคนกำลังจะไปสกลนครเนาะกับน้องดาว แล้วก็น้องใหม่นะครับ ก็หวังว่าการฝึกจะ มีความสุขเนาะเพราะเราก็มีความตั้งใจนะครับเดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นนะครับ ทุกคนถึงสกลนครแล้วนะครับกับน้องแอนเนาะ ก็เดี๋ยว ปะครับเดี๋ยวเราเข้า ท่าอากาศยานเนาะแล้วเดี๋ยวเรา ไปซื้อของแล้วเดี๋ยวเข้าแหล่งฝึกกันครับ ไปครับทุกคนสวัสดีครับ เย้ถึงแล้วนะครับ Welcome to สกลนคร โอเคครับเนาะก็เดี๋ยวเรามาดูกัน เห็นไหมเออ โอเคครับตอนนี้เราถึงสกลนครแล้วเนาะเราก็อยู่ที่ร้าน เลิศรสไข่กระทะสกลนครนะครับทุกคนเดี๋ยวเราก็มาดูกันนะครับว่าเป็นอย่างไรมากแต่ว่าคนเยอะมากเนาะที่สกลนครถือว่าเป็น ครั้งแรกที่มาแล้วก็รู้สึกค่อนข้าง impress นะครับเนาะจากสนามบินมาที่นี่ก็ใช้ระยะเวลาไม่นานเนาะประมาณ 20-30 นาทีนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าเป็นยังไงบ้าง โอเคครับอันนี้คือไข่กระทะเนาะจากร้านเลิศรสไข่กระทะนะครับ โอเคน่าทานมากทุกคน เนาะ โอเคครับป่ะ โอเคครับตอนนี้เราอยู่บิ๊กซีเนาะกำลังจะมาซื้อของสำหรับการไปทำอาหารนะครับ นี่ น้องใหม่เขาเลือกอยู่ I think one ไหม I think one is okay ไหมพี่เชอรี่ for 6 day
One is enough for 11 person.
ครับก็เดี๋ยวเรามาซื้อของกันเนาะก็เดี๋ยวเรา ไว้ไปเจอกันที่วัดคำประมงนะครับเจอกันครับ เพื่อนๆนะครับอยู่บนรถแล้วนะครับ โอเคครับ โอเคครับถึงแล้วใช่ไหมครับพี่ เนาะตอนนี้เราถึงแล้วนะครับที่อโรคยาศาสตร์วัดคำประมง
นี่เขาเรียกโบสถ์
เป็นโบสถ์ใช่ไหมครับตรงนี้เห็นบอกว่าสร้างมาตั้งแต่ปี 2533 34 แล้ว ใช่ ครับเป็นมหาวิหารอยู่ด้านขวามือครับเพื่อน บรรยากาศดูร่มรื่น อ๋อมหาวิหารหลักเราจะอยู่กันตรงนี้ใช่ไหมครับกิจกรรม
เวลาไม่อยู่ตรงนู้น
อ๋ออยู่ตรงนู้นห้องจัดกิจกรรม
นอกจาก มีงานใหญ่ๆเขาถึงจะจัดตรงนี้
อันนี้วิหารใหญ่
ที่ประชุม
ที่ประชุมใหญ่กิจกรรมใหญ่ๆจะจัดตรงนี้นะครับ
วันที่5ถึงที่9จะประชุมใหญ่
5 ถึง 9 จะมีประชุมใหญ่
ทั่วประเทศ
อ๋อนี่ก็เรือนคนไข้แล้วก็อาโรคยาสารอยู่ทางฝั่ง
ห้องรวม
ห้องรวม
ก็มีบ้าน หลังเป็นหลังเดี่ยวก็มีแล้วแต่
อ๋อมีหมด
เคสอาจารย์หมออาจารย์จะจัดเข้า
แล้วแต่อาจารย์พี่โอ๊ตโอเคครับ
ถ้าคนป่วยหนัก นี่เราโรงพยาบาล
ถึงแล้วครับอโรคยสารวัดคำประมง
เดี๋ยวน่าจะได้เอากับของไปลงก่อนเอากระเป๋าลงก่อนกับข้าวแล้วจะไปลงข้างบน
ครับผม ได้ครับ ครับตอนนี้เราอยู่ที่ อโรคยสารวัดคำประมง เรียบร้อยนะครับโรงพยาบาลการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ผสมผสานด้านมะเร็งสกลนครนะครับอโรคยสารวัดคำประมงนะครับ บรรยากาศดีมากเลยครับทุกคนเนาะอันนี้ก็จะเป็นพี่เขาก็คอยช่วยดูเรา นะครับต่างๆเนาะ ใช่ครับป่ะชั้น3
โอ้ยกระเป๋าม่วง เดี๋ยวเราค่อยลงมาอีกรอบ
โอเคครับเดี๋ยวเราไปเจอกันครับโอเคครับเราถึงที่พักกันแล้วนะครับเนาะ ที่พักดีมากครับพี่ๆดูแลดีมากทุกคน นะครับนี้จะเป็นระเบียง จะเป็นบรรยากาศข้างนอกระเบียงของห้องพักนะครับ เดี๋ยวให้ทุกคนดู เนาะ โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดคำประมงแล้วนะครับก็ มาพักทานข้าวกันนะครับก็สำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวไปดูคลิปต่อไปแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวมีอะไรก็จะมาแชร์ให้ฟังแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวเจอกัน EP หน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย นี่ก็เป็นที่ทำอาหารของเรานะครับ นี่ ครับก็ตอนนี้เราอยู่ที่ศาลานะครับ ข้างตรงที่พักเลยนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวจะมีประชุมกับอาจารย์นะครับ เนาะก็เดี๋ยวเรามาดู มารอท่านอาจารย์นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะปฐมนิเทศแล้วก็พร้อมฝึกปฏิบัติงานนะครับ ก็ผู้ก่อตั้งนะครับวันนี้เรามาฝึกที่ มูลนิธิ อภิญาณอโรคยสารวัดคำประมง ตำบลสว่างอำเภอพรรณานิคมจังหวัดสกลนครนะครับ พระอาจารย์ดร.ประพลพัฒน์ พิบาลภักดิที นะครับเป็นเจ้าอาวาสวัดคำประมงจังหวัดสกลนครนะครับ เป็นหนังสืออาจารย์ นะครับก็เดี๋ยว ไว้มาเล่าให้ฟังนะครับว่าเราทำกิจกรรมอะไรบ้างที่นี่นะคะ สวัสดีครับก็วันนี้มาพบกับโจ้นะครับแล้วก็น้องสายไหมนะครับก็ วันนี้นะครับกลุ่มของพวกเรานะครับกลุ่มที่2นะครับที่ได้มาฝึกนะอโรคยศาสตร์วัดคำประมงนะครับก็อยากจะมาถามน้องสายไหมครับวันนี้ตั้งแต่เราเดินทางมาจากที่จุฬานะครับจนถึงที่นี่บรรยากาศเป็นไงบ้างครับครั้งแรกที่มาที่นี่ครับน้องสายไหม
ครั้งแรกเลยนะคะก็จะได้เห็นถึงความร่มรื่นค่ะของสถานที่นะคะเข้ามาก็จะได้เห็นแบบธรรมชาติสวยงามนะคะเห็นต้นไม้ใบหญ้านะคะแล้วก็เห็นศาลาค่ะพี่โจแล้วหลังจากนั้นนะคะเราก็มาที่อโรคยาสารค่ะก็ประทับใจมากค่ะพี่ๆให้การต้อนรับเป็นอย่างดีนะคะแล้วก็มีการเตรียมน้ำดื่มนะคะรวมถึงที่นอนสถานที่ไว้ให้อย่างดีเลยค่ะรู้สึกประทับใจมากๆเลยค่ะ
ใช่ครับก็เห็นด้วยอย่างยิ่งนะครับบรรยากาศเงียบสงบแล้วก็
ใช่ค่ะ
เป็นสถานที่ที่ทำให้เรารู้สึกแบบ ผ่อนคลายเนาะเวลาเราเดินไปเนี่ยครับตั้งแต่เดินเข้ามาเนาะเงียบสงบ่มากมีต้นไม้แม่น้ำล้อมรอบนะครับแม่น้ำเป็นสายนะครับบรรยากาศก็เงียบสงบ
ใช่ค่ะพี่โจ ใช ใช่ใช่
ก็ทำให้เรารู้สึก
เหมาะแก่การ เหมือนแบบมาพักผ่อนนะคะหย่อนใจค่ะอย่างคนไข้ที่อยู่ที่เนี่ยค่ะเขาก็จะอยู่เหมือนเป็นบ้านเลยค่ะเพราะวันนี้แบบแอบเดินไปแล้วค่ะเดินไปดูบ้านมานะคะก็
ใช่ครับ
ได้เห็นเลยค่ะว่าเขาจะอยู่เป็นเหมือนมีบ้านนะคะมีญาติคอยดูแลนะคะก็จะทำให้เขารู้สึกเหมือนเรามาพักผ่อนค่ะพี่โจ
ใช่ครับก็วันนี้ขอบคุณน้องไหมนะครับแล้วก็เดี๋ยววันต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ากิจกรรมที่เราทำกันให้กับผู้ป่วยที่นี่จะเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็เราได้รับประโยชน์หรือว่าสิ่งดีๆอะไรต่างๆมากมายกลับไปอย่างไรมากนะครับเดี๋ยวไว้ติดตามกันนะครับโอเคครับก็เดี๋ยววันนี้เราก็แบบมาเรียนอะไรกันเรียบร้อยเนาะเป็นการ
ค่ะ
orientation นะครับเดี๋ยวตอนนี้เราก็จะพาไปดู สถานที่นะครับที่เราจะใช้สวดมนต์กันพรุ่งนี้นะครับ ใช่แล้ว ตอนเย็นก็อากาศดีนะครับ บรรยากาศดีมากๆครับทุกคน ใช่ ใช่ครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศกันนี่นะครับ ก็กำลังจะเดินขึ้นไปข้างบนนะครับป่ะโอเค สวัสดีครับทุกคนเดี๋ยววันนี้เรามาทำอาหารเนาะ ใช่อยู่กับพี่ไอสองคนได้ล้างผักอยู่
สวัสดีค่ะมาค่ะวันนี้จะทำกะเพราหมูสับ
เออ มา
หมูสับด้วยค่ะจริงๆ
โอเค
เฉยๆก็ได้นะมีกะเพราหมูสับและสองอย่างแล้วก็น้ำปลา
โอเค
โอเคโจ้วันนี้โจ้โชว์ฝีมือต่อ
ครับ ใช่ อ่ะ ไม่เคยทำเลยทุกคน แต่ว่าแบบชอบ ใช่ครับระหว่างนี้นะครับก็จะได้ยินเสียงสวดมนต์ใช่นะครับเวลาประมาณ6 โมงเย็น นะครับที่นี่ก็จะมีการสวดมนต์ด้วยนะครับก็ที่ศาลาหลักนะครับก็จะมีกลุ่มคนไข้เนาะมาสวดมนต์อยู่นะครับก็จะมีเสียงตามสายด้วยนะครับนี่แล้วเราก็ไข่ ง่ายสุดเลยทุกคนไม่ต้องคิดอะไรมาก ไข่เจียวทอด โอเคครับทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปทำกิจกรรม Music Therapy แล้วก็ต่อด้วย Pet Therapy นะครับโอเค ครับผมไว้เจอกัน see you next time It's work
เอาไข่อีกไหม
เอาอีก
เอาเหรอ เอาอีกชุดหนึ่งไหม เอาอีกชุดหนึ่ง เอาถ้วยไปล้างแล้วอ่ะ เอาล้างใหม่ กรอกใหม่ผสมใหม่
อันนี้8 ฟองเหรอ
ไม่รู้พี่ไหม
ไม่งั้นพี่โจว่าถ้าเราอย่างเนี้ยเราก็ทำแบบไม่ต้องทำทั้งหมดอะน้องแก้ม
ทำยังไง
เพื่อให้จะได้มีคนกินได้เยอะๆอะ โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ ทานข้าวเสร็จแล้วเนาะ ใช่ เดี๋ยวเราก็จะกลับกันแล้วนะครับ จะบอกต้องบอกทางด้วยนะพี่ไอ โอ้โอ้ ตรงไปเลี้ยวซ้ายครับ มาดุจคำล้ำค่าสว่างสวัย แสงทองเรืองรองอ่ำไพส่องทางชี้ให้พวกเราได้เดิน โลกภัยที่มากล้ำกายก็จะหายได้ สรรเสริญ หนทางทุกอย่างที่เดินเพื่อชีวิตใหม่ ใครๆอยากมี เดี๋ยว
รวมใจให้กันและกัน
กันคือความสัมพันธ์
ผูกความสัมพันธ์ในโลกใบ
นี้
โรคภัยภายใน
ที่มีมะเร็งที่
มา
มาลายหายไป ศรัทธานั่นคือพลังความหวังของเราไม่เคยหวั่นไหว หลวงตาให้ยาสมุนไพรเพื่อชีวิตใหม่ยิ้มได้ไม่กลัว เกิดมาต้องแก่แล้วตายต้องเจ็บต้องไข้เป็นเรื่องธรรมดา ยึดธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้เราเบิกบาน ร่วมใจเป็นเกลียวเดียวกันนะสู่ความสัมพันธ์ สมัครสมาน หลวงตาเมตตาประทานให้ชีวิตใหม่ปลอดภัยทุกคน หนทางจะไม่มืดมนหลวงตาช่วยคน หลุด พ้นจากมะเร็ง เปลี่ยนไป ให้เธอหายมั่นคงแล้วอย่าลงไปเชื่อใคร เดินทางไปอย่าหวั่นไหวให้กับกัน มีดวงตะวันส่องเป็นแสงสีทอง กระจ่างคันลองให้ไฟปองและสร้างสรรค์ เมื่อดอกไม้แย้มบานให้คนนั้นสู้ไม่หวั่น คือรางวัลแก่ความฝันอันยิ่งใหญ่ ให้เธอ
ยกแก้ว
ทางเดินที่มีความงาม ถ้าเธอพรางถอยไปฉันคงเกิน ฉันยังพร้อมช่วยเธอเสมอ เพียงตัวเธอไม่หนีไปเสียก่อน จะปลอบดวงใจให้เธอหายร้าวราน จะเป็นสะพานให้เธอเดินไปแน่นอน จะเป็นสายน้ำเย็นดับกระหายยามป่วยอ่อน คอยอวยพรให้เธอสมดังหวังได้ นิรันดร์
เอาบนทางเดินใหม่นะครับอีกรอบนะอ่ะสามสี่ห้า
บนทางเดิ ที่มีความงาม ถ้าเธอพรางถอยไปฉันคงเกิด ฉันยังพร้อมช่วยเธอเสมอ เพียงตัวเธอไม่มีใครเสียก่อน จะปลอบดวงใจให้เธอหายร้าวราน จะเป็นสะพานให้เธอเดินไปแน่นอน จะเป็นสายน้ำเย็นดับกระหายยามหวยอ่อน คอยอวยพรให้เธอสมดังหวังได้ นิรันดร์
โอ้โห นี่เคยได้ยินเสียงลูกศิษย์ร้องเพลงวันแรกนะโอ้ร้องได้นะได้บอกว่าเดี๋ยวไว้คราวหน้าร้องกันใหม่นะคะ